ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อ โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ขอขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ได้หลับตาเบาๆ สบายๆ นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา ไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรา นึก ให้นิ่ง นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ นึกศูนย์กลางกายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และศูนย์กลางกายของเรา ซ้อนสนิทเป็นหนึ่งเดียวกัน นึกให้นิ่ง นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ นึกถึงบุญทุกบุญ ที่เราได้สั่งสมมา ตั้งแต่ปฐมชาติ จนกระทั่งปัจจุบันชาตินี้ มาถึงวันนี้ ที่เราพร้อมใจกัน มาน้อมถวายบุญแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ นึกให้ทุกๆบุญ มารวมประมวลกันเป็นดวงบุญใสๆ สว่างๆ น้อมถวายบุญนี้ แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาว อยู่สร้างบารมีไปนานๆ โดยปราศจาก ทุกข์ โศก โรค ภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ขอให้ทุกโครงงาน ทุกภารกิจ ที่ท่านดำริไว้ดีแล้ว ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ นึกน้อมทุกๆบุญ ถวายแด่มหาปูชนียาจารย์ หลวงปู่ หลวงพ่อ และคุณยาย ขอน้อมบุญนี้ถวายแด่ท่าน ให้ทุกภารกิจสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ ขอให้เราทุกคน เป็นผู้มีความสะอาด บริสุทธิ์ กาย วาจา ใจ ให้ยิ่งขึ้นไปอย่างไม่มีประมาณ ให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ได้ทำวิชาธรรมกาย ได้ตามติดติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงพ่อและคุณยาย ไปกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ สาธุ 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 ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะคะ สว่างกันไหมคะวันนี้ ใครมีความสุขนะคะ มีความสว่างนะคะ ฝากถึงพระเดชพระพ่อนะคะ ขอ mini heart นะคะ โอ้ป้าน้อยใสสว่างทุกวันเลย <laughs> นะส่งกันเป็นต้นบุญต้นแบบของน้องๆเลยนะคะ พี่อ้อยก็มานะคะ วันนี้นะคะ พี่ดวงเดือนนะคะ ครอบครัวแสงบุญชูนะคะพี่หมวย นี่เจ้าหมวยจากนครสวรรค์นะคะ พี่สาวหนู <laughs> นะคะ พี่เดือนน้อยนะคะ มากันหมดเลยค่ะ พี่อ้อย พี่แอน พี่หยก พี่ มากันเป็นเซตเลยนะคะชุดทีมกลุ่มสองนี่ค่ะก็มาสม่ำเสมอนะคะอ่าขออีกภาพหนึ่งเป็นภาพพนมมือนะคะ พร้อมกับรอยยิ้มที่สวยที่สุดในโลกจากศูนย์กลางกายเรานะคะ เป็นความสุขนะคะ ส่งออกมาจากศูนย์กลางกายนะคะมันจะถึงใบหน้าของเรานะคะว่าเรามีความสุขขนาดไหน ที่เราได้มาปฏิบัติธรรมตลอดตอนที่ทุกวันแบบนี้นะคะ พี่จิตยิ้มสวยมากเลยค่ะ นะคะ พี่มีใครไหมเนี่ยก็ชิมนะอ่าพี่ปราณีนะคะ ส่ง รอยยิ้มให้กับหลวงพ่อนะคะ พี่นกนะคะ ค่ะ อีกภาพหนึ่งนะคะ ก็จะขอเป็นภาพหลับตาเนาะสบายๆค่ะ พี่เอนนทบุรีนะคะ โอ้ดีจังเลยนะคะ แล้วก็มีพี่เจตนะคะ พี่ พี่เปียกก็มานะคะ พระอาจารย์ก็มานะคะนมัสการนะคะพระอาจารย์คะนะคะแม่น้องแฟ้มนะคะก็มานะคะ โอเคเราก็ส่งใจใสๆนะคะ จากการที่เราปฏิบัติธรรมนะคะ ขยายมานะคะ ให้กับเซลล์ของเราเลยนะคะ แล้วก็ขยายต่อไปนะคะ ผ่านผิวหนังของเรา ส่งไปยังแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ส่งความรักความปราถนาดีนะคะ ออกไปนะคะยังคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเรานะคะ อยู่ในประเทศเดียวกับเรา อยู่ในโลกเดียวกับเรา อยู่ในจักรวาลเดียวกับเรานะคะจนกระทั่งอนันตจักรวาลใจกดอนันตจักรวาลเลยนะคะ ให้สุขสถานความสุขนะคะ สาธุค่ะอนุโมทนาบุญทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะทุกคนรอคอยนะคะรอคอยน้องนัทนะคะ ที่จะมาเล่าธรรมะดีๆนะคะมาฝากพวกเรานะคะก็ขอเรียนเชิญน้องนัทนะคะ ผู้ประสานงานของเรานะคะ เป็นผู้ที่รักษาความต่อเนื่อง เก็บธรรมะใสๆนะคะมาฝากกับทุกคนนะทุกวันเลย
ค่ะ
ดอกไม้นัทสวยมากเลยนะคะ วันนี้น้องนัทตุ้งมาดอกไม้สีชมพู
สวัสดีค่ะ เรื่องหนึ่งนะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านเลยนะคะ
สาธุ
สาธุ ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
<laughs>
เมื่อวานนี้ไปติวธรรมะมา เดี๋ยวเอาธรรมะมาฝากทุกๆท่านก่อนนะคะ
แอนเตรียมจดแล้วนะเนี่ย
อ่านึกถึงหลวงปู่กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรานึกถึงหลวงปู่กันก่อนนะคะ อ่า ก็หลวงพ่อนะคะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อว่า อย่าไปสนใจเรื่องปลีกย่อย และการกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆ แต่ให้ยึดเป้าหมายเป็นหลักนะคะ อ่า เราก็ลองนึกถึงดูนะคะว่าถ้าใจเราอะค่ะไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งที่มารบกวนเราก็แสดงว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าความใสของใจเรานะคะ หลวงพ่อก็เลยเตือนว่าอย่าไปสนใจเรื่องปลีกย่อยนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่มากระทบกระทั่งเราเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เรายึดเป้าหมายเป็นหลักนะคะ ก็เอาบุญเป็นที่ตั้งนะคะ เอาธรรมะภายในของเราเป็นที่ตั้งนะคะ และเส้นทางที่จะไปสู่พระนิพพานอยู่ในตัวเราค่ะ เราจะไปถึงได้ด้วยวิธีหยุดกับนิ่งเท่านั้นนะคะ แล้วที่สุดแล้วอะค่ะ หลวงพ่อก็จะย้ำเสมอว่าแก่นสารของชีวิตอยู่ที่ใจหยุดใจนิ่ง ใจที่ดิ่งเข้าไปสู่ภายใน ไปพบกับสรณะภายใน ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนะคะ อันนี้ก็เป็นโอวาทของหลวงพ่อนะคะ ก็เอามาฝากทุกท่านนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ ที่ไปติวธรรมะมานะคะ ก็เป็นพระอาจารย์ เอ่อ หลวงพี่ที่นัดจะ อาจจะแบบว่าไม่ไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ หลวงพี่ท่าน ท่าน เอ่อ น่าจะแบบไม่ไม่ไม่ทุกทุกท่านก็น่าจะไม่ได้ไม่ไม่เคยรู้จักนะคะ ท่านก็นั่งสมาธิดีมากๆเลยนะคะ หลวงพี่ท่านชื่อว่าหลวงพี่สิทธิพร สิทธิมานโสนะคะ พรรษายี่สิบห้า เป็นชุดปฏิบัติธรรมของกองภาวนาเลยนะคะ อ่า ค่ะ ก็มีปกิณกะธรรมที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าหลวงพี่ท่านเคยสงสัยว่า เวลาเรานั่งเนี่ยทำไมหลวงพ่อท่านแบบให้นึกถึงแต่ความใสสว่างใสสว่างเนี่ย เราจะมีเราเคยเรียนว่ามีกสิณใช่ไหมคะกสิณสีแดง สีส้ม สีเขียว สีเหลือง สีต่างๆเนี่ย เอ๊ะ เราจะนั่งนึกนิมิตแล้วแบบให้เป็นหรือว่าเห็นแบบเป็นสีแบบสีลุ้งแบบนี้ได้ไหมนะคะ สุดท้ายเนี่ยค่ะ ท่านก็เลยลองดูแล้วก็นั่งไปเรื่อยๆ อ่า นั่งไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ปรากฏว่านึกถึงกสิณสีแดงขึ้นมา แต่เชื่อไหมคะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ กสิณสีต่างๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีใสแล้วก็สว่างขึ้นมา ก็เลยทำให้รู้สึกว่า สิ่งที่หลวงพ่อท่านให้เรานึกอะค่ะ ก็คือนึกถึงสีใสๆหรือความใสหรือความสว่างเนี่ยค่ะ มันคือปลายสุดแล้วอะค่ะ ของการที่จะเป็นสิ่งที่ง่ายตรงรัดประหยัดเวลาของพวกเราอะค่ะ หรือว่าการที่เราจะนึกถึงความ ถึงดวง อ่า หรือว่าบางสายเนี่ยนะคะ ก็จะให้นึกถึง โครงกระดูกหรือว่าซากศพอสุภะอะค่ะแต่สุดท้ายนะมันจะกลายเป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆมันจะเป็นกลายเป็นความใสอะค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโหเรามาถูกทางมากๆเลยนะคะหลวงพี่ก็บอกว่ามาถูกทางแล้วที่เราให้นึกถึงแต่ความใสดวงใสๆองค์พระใสๆหรือความสว่างแม้เชื้อชาติไหนภาษาไหนก็ตามเนี่ยค่ะถึงที่สุดแล้วเวลาเขานั่งสมาธิเขาจะเริ่มไม้กางเขนก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ย ถ้าเอ่อนั่งถึงสภาวะที่หยุดนิ่งจริงๆแล้วอะค่ะก็จะเป็นความใสสว่างแล้วก็เป็นองค์พระซึ่งมันเป็นสิ่งสากลมากๆเลยเราโชคดีไหมคะ อ่าโชคดีขอกดไลค์หน่อยนึงนะคะโชคดีมากๆเลยอ่ะที่ที่เราแบบ ตรงรัดประหยัดสูงประโยชน์สุดเลยอะค่ะที่เราให้นึกถึงดวงใสๆถ้าใครนึกไม่ออกนะคะให้นึกถึงฟองสบู่นะคะฟองสบู่ที่เราแบบไปเล่นเกมใช่ไหมเล่นเกมแบบว่า เป่าฟองสบู่ตอนเราไปพนาวัดหรือว่าไปเขาใหญ่อะค่ะก็นึกแบบนั้นนะคะบางๆเบาๆนะคะ จะคุมตัวเราก็ได้จะให้อยู่ที่ศูนย์กลางกายก็ได้นะคะก็ให้ลองนึกดูนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปตลอดเลยไม่อิ่มไม่เบื่อทำไปเรื่อยๆเลยนะคะก็เป็นการฝึกให้เอาใจมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายหรือว่าท่านใดก็จะนึกเป็นโครงหลวงปู่แบบนั้นก็ได้นะคะใสๆเบาๆสบายนะคะ ก็ให้พยายามหมั่นตรึกให้ได้ตลอดต่อเนื่องทั้งวันนะคะพวกเราก็เป็นนักเรียนนะคะนักเรียนอนุบาลก็ฝึกไปด้วยกันฝึกไปพร้อมกันนะคะ <laughs> ค่ะวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะว่าสิ่งที่เราได้ปฏิบัติธรรมค่ะมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆแล้วอะค่ะแต่ว่าเราทำถูกวิธีแล้วแต่อาศัยความต่อเนื่องนะคะอันนี้ก็พูดถึงตัวเองเหมือนกันนะคะว่าต้องอาศัยความต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะก็เอาบุญทุกๆบุญไปฝากทุกๆท่านในห้อง Zoom นะคะแล้วก็ทุกๆท่านทั่วโลกด้วยนะคะขอให้ท่านมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยใดๆแล้วก็ภัยพิบัติใดๆก็ตามนะคะ สาธุค่ะ
ดูนะคะอย่าลืมนะคะ
ที่หนูจะมีธรรมะเยอะๆ
อย่าลืมทำการบ้านนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้ฝากการบ้านไว้ใครทำได้บ้างคะไหนใครทำได้บ้างนะคะยกมือเลยค่ะ กดไลค์ก็ได้นะคะกดไลค์นะคะกด love ก็ได้นะคะนะก็วันนี้นะเมื่อคืนก็ทำได้การบ้านมาอีกนะคะแล้วก็ก็ทำสม่ำเสมออย่างเงี้ยนะคะด้วยจำได้ไหมคะการบ้านเมื่อวานนี้นะคะยิ้มสิบครั้งอ่านะ
โอ
นะคะ
้
ง่ายมากเลยการบ้านนะคะยิ้มสิบครั้งวันหนึ่งเราเกินแล้วใช่ไหมคะเนาะสำหรับบางคนที่ยังยิ้มไม่ออกนะคะก็ ง่ายๆค่ะก็แค่ฝึกนะคะอ่าฝึกค่อยๆนิดอายิ้มนิดๆก่อนก็ได้นะคะจะขยายให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะค่ะแล้วก็การบ้านก็เหมือนเดิมนะคะคือยิ้มแล้วก็ปิยวาจานะคะสิบครั้งนะคะพูดวาจานะคะก็อ่าถ้าใครพูดอะไรไม่ได้ก็สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะสวัสดีนะคะนะคะเจอใครก็ทำแบบนี้นะคะบ่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายคือท่านให้โจทย์ให้เขาเรียกให้การบ้านมาก็คือให้รู้สึกกายสบายใจสบายตลอดทั้งวันนะคะเหมือนที่นัทพูดเนาะนะ ขึ้นต้นด้วยอะไรก็ได้นะ แต่ถ้าเราปรับแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใส่ใจเราก็จะใสขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ปรับจากแค่สิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะสำหรับตัวเราเนาะก็มีคำคำพูดนะคะ รอยยิ้มอ่าแล้วก็ ปรับความคิดของเรานะคะ ให้ใสๆให้สบายๆนะคะเดี๋ยวผลการทำทุกคนจะดีขึ้นนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะขอให้เราเริ่มเรียนสิ่งนี้ได้ เดี๋ยวจะดีขึ้นเองนะคะ ก็เดี๋ยวคอร์สโครงการของเราเนาะก็จะรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยจะเริ่มวันที่สิบนี้ แต่เขาปรับก็คือวันที่สิบเนี้ยสิบถึงสิบหกเนี้ยขอให้เขตในก่อน <laughs> นะคะเพราะเขตในอยากเรียนมากเลยตอนนี้เขตในนะคะใครที่รู้จักเขตในนะคะ ลองสอบถามดูนะว่าเขาสมัครหรือยังนะคะว่าเคยได้ยินข่าวเรื่องคอร์สลับไหมเออนะคะ ก็ไปเป็นกัลยาณมิตรให้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะส่งลิงก์นะคะ ให้ไว้ที่ห้องเอ่อ staff กันแล้วกันนะคะ แล้วก็ท่านในที่รู้จักเขตในเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะคะ อุบาสกอุบาสิกาก็ได้นะคะ ช่วยกันสร้างกระแสนะคะว่าโอ้ยเนี่ยได้ยินข่าวว่าคนเขตในมีบุญมากเลย <laughs> นะคะ ที่ได้ได้จะได้รับเรียนรู้คอร์สลับนี้นะคะ เป็นคอร์สของการเพิ่มความสุขและความสบายเนี่ยนะคะนะเราอยากจะเข้ามากแต่เราไม่มีโอกาสเข้าในตอนนี้นะคะ ช่วยไปเป็นตัวแทนเราหน่อย <laughs> ให้เข้าแล้วก็มาเรียนแล้วก็มาถ่ายทอดกันอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะช่วยกระแสนะคะให้คนข้างในเนี่ยได้มีความรู้ได้ตื่นตัวมากขึ้น แล้วก็ได้มีความรู้สึกอยากจะเข้าคอร์สนี้มากขึ้นนะคะ ก็สามารถทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะคะ จากเขตนอกเข้าสู่เขตในได้อ่าดีไหมคะเราก็จะได้บุญด้วยนะคะทำให้คนเขตในก็ได้ใจใสขึ้น แล้วก็มีความสุขในการสร้างบารมีเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วพอถึงเวลาเรา เราเนี่ยจะเริ่มต้นโครงการนะคะ ประมาณวันที่สิบเก้านะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบหกนะคะ ก็จะเป็นโครงการของหลักสูตรของเราแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ลอง list รายชื่อไว้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เนื่องจากครั้งนี้เราไม่มีโอกาส แต่ว่าครั้งหน้าโอกาสของเราแน่นอน อย่าเข้าคนเดียวนะคะ สามารถตามผู้นำบุญนะคะ ที่มีหัวใจในการเผยแผ่นะคะ มาเข้าเรียนได้นะคะ ในหลักสูตรครั้งต่อๆไปนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ให้ใจใสใจสบายนะคะ ให้มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุโมทนาบุญกับพี่หนูแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปถวายภัตตาหารกันค่ะ
สาธุ